เอาละครับก็สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MYN Channel กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะมาทำการ1-1กับ Veres เม็ดส้มกันครับก็จะเป็นยังไงเมื่อ Veres แข็งแกร่งทั้งสองคนเนี่ยได้มา1-1กันนะครับ ก็กติกาจะมีอยู่ว่าห้ามออกของ roam แล้วก็จบเกมได้ก็จบเกมไปเลยนะครับก็กติกาก็จะเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวไปรับชมในคลิปกันเลยดีกว่าครับว่าความตึงและความมันมันจะสนุกกันแค่ไหนเชียว เอาละครับก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเกมนี้นะผมจะเล่นเป็นเซตสาย damage ล้วนนะครับ ก็จะบอกได้เลยว่าถ้าเล่นเซตนี้เนี่ยน่าจะเอาเขาลงอยู่นะเพราะว่าเราเล่นแบบสาย damage ล้วนไง น่าจะเป็นแบบ 2-3 combo น่าจะตายแล้วนะ
I often have scarlet dreams.
เราจะรีบเคลียร์ creep ก่อนนะว่าเราจะ
Blood.
รีบเอาเวล2ให้ได้ก่อน เรียบร้อย ปั่นไปหนึ่งทีเขายังเวลหนึ่งเลย ปั่นไปหนึ่งที นี่หายไปครึ่งหลอดแล้วอะ เราจะเน้นแบบไป เล่นต่อๆเขานะครับ
Fighting makes me feel
ชิ้นต่อไปผมจะเอาไปตัดเลือดนะครับเพราะว่าเวลาที่ passive ของเขาปั่นอ่ะมันจะแบบดูดเลือดไม่แรงเหมือนของเรานะครับ เชิงเกมนี้อย่างนี้ต้องเชิงอ่ะ ใครเปรียบโอ๊ยโอ้โหเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ไม่โดนเลยอะ โดนแค่ตีเองเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ปั่นไปครับโอ้โหเก็บเลือดอีกสู้ยากนะเนี่ย เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ขับตั้งหลักก่อน โอ้เดี๋ยวเกินไปตามไปหนึ่งที ปั่นไปหนึ่งรอบโอ้โหดูเลือดไม่แรงเลย ดูเลือดไม่ขึ้นเลยเดี๋ยวใจเย็น ตายโอ้โหนิดเดียวเอง ไม่ตายอ่ะ ตายไปรอบเดียวนี่ป้อมเกือบแตกเลย เกือบไป พลาดรอบเดียวนี่ป้อม หน้าสุดนี่เกือบแตกเลยอะ
Get away from me!
เราจะมาดันป้อมเขาคืนนะครับ
Kill for a living.
จะดันไม่ได้ดิเพราะว่า เขาเกิดก่อนแล้วอะตอนนั้นที่เราตายนี่เขาดันป้อมใหญ่เลย รอเขาดูก่อนว่าเขาจะเล่นหรือเปล่านะ ก็เคลียร์ปัญหาไปก่อนเฮ้ยโอ้โหเล่นแล้ววะ ปั่นไปหนึ่งรอบนี่แน่โอ้โห ถึงกันไปเปล่าปั่นไปหนึ่งรอบ โอ้โหเดี๋ยวเสียหลักเดี๋ยวถอยก่อนใจเย็น
From me.
เขาน่าจะกลับไปแล้วอะ โอเคเรามาดันป้อมคืนเลยดีกว่า เราจะไม่เสียป้อมฟรีนะครับ โอ้โหคลิปหมดแล้วเดี๋ยวโดนสวนไหมเนี่ย ใจเย็นใจเย็น ผมว่าถ้ากับป้อมนี้ผมว่าน่าจะป้อมแตกกันในป้อมหน้าเนี่ย
Those with brains don't often use them.
เรียบร้อยป้อมหน้าแตกเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย เกินไปเปล่าเกินไปเปล่าปั่นไปหนึ่งรอบ ปั่นไปหนึ่งรอบนี่แน่ เขาก็มีแต่เลือดเหมือนกันนะเนี่ย ผมจะดูดเลือดสู้เขาไหวหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่าเขาได้ทั้งตัดเลือดแล้วก็ได้ทั้งกอดด้วย ก็เดี๋ยว late game มาคุยกันดีกว่า
Truly complete.
ยังไงก็ late game เราน่าจะสู้ไหวอยู่ เฮ้ยพลาดอย่างนี้เรียบร้อยสวนอย่างนี้สวน โอ้โหปั่นโดนด้วยอย่างนี้สวยเรียบร้อยตาย ขอคืนละกันเรียบร้อย นี่แหละถึงเวลาเอาคืนของเราละ เดี๋ยวรอเขาเข้ามาใกล้ๆก่อนเดี๋ยวผมจะอติเข้าไปเรียบร้อยเข้าไปหนึ่งทีปั่นไปหนึ่งรอบ เขาไม่สู้เขาไม่สู้เนี่ย เดี๋ยวเราได้โอมิอาร์มก่อน เวลาแบบอันใช้ skill แล้วมันจะตีแรงๆไง แล้วก็จะได้แบบ
Kill for a living.
ตีเร็วขึ้นด้วยจะได้เก็บ stack ได้ไวขึ้น ก็มาดิก็มาดิ โอ้โหเดี๋ยวโอ้ยโอ้โหจิ้มไม่โดนจิ้มโดนเส้นเดียวเรียบร้อยผมแตก โอ้อะไรกันเนี่ยเกมนี้ มา
Fighting makes me
เราจะมา
truly complete.
ทำการนำป้อมคืนนะครับ รู้สึกว่าถ้าออก damage แล้วเนี่ยผมไม่น่าสู้ไหวนะ เอากรอบเพิ่มสักชิ้นหนึ่งก่อนดีกว่า ก็เดี๋ยวรอจังหวะที่แบบว่า creep เข้าไปนะผมจะเข้าไปดันป้อมเลย ถ้าดันสดเนี่ยผมว่าไม่น่าดันไหวอะ เอาละเจ็บตัวเข้าไปแล้ว ดันอย่างนี้ต้องจบอะต้องจบแล้วต้องจบแล้ว ตายแล้วไม่สนแล้วไม่สนแล้ว โอ้โหเดี๋ยว โอ้โหผมแตก เกินไป เฮ้ยเดี๋ยวดันสดเลยเหรอเดี๋ยว เกิดทันไหมเนี่ย โอ้โหเรียบร้อยอย่างนี้จบอีกผมเกิดไม่ทันด้วย เรียบร้อยเกมนี้นี่ผมแพ้เนี่ย เขาผมพลาดไปอีกรอบหนึ่งนี่คือเขาดันสด ตีป้อมแตกเลยทีเดียว โอเคเกมนี้ก็ตึงมากเลยนะ ขอแก้มืออย่างนั้นเหรอ โอเคนะครับก็เดี๋ยววันในรอบนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการแก้มือกันอีกรอบนะครับเพราะว่าเขา
Incompetence does.
ขอให้ผมแก้มือนะครับก็เดี๋ยวผมจะจัดตามคำขอเขานะครับ โอเคครับรอบนี้ผมจะ มาโยนแล้วนะครับเพราะว่าเกมนั้นเนี่ยผมออก damage ล้วนไงผมสู้เขาไม่ไหวเลยจริงๆก็เดี๋ยวรอบนี้เนี่ยผมจะออกสายถึกสายยืนบ้างนะครับ ก็คิดว่าเกมนี้น่าจะสู้ไหวอยู่ ในเมื่อเขาให้โอกาสเราก็จะทำการจริงจังกับสำหรับเกมนี้บ้างนะครับ เกมที่แล้วนี่ออกสาย damage ล้วนนี่สู้ไม่ไหวจริงๆ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่1-1ไม่เก่งในเรื่อง1-1นะครับก็ อาจจะไม่ค่อยเล่นแบบ ตึงกว่าคนอื่นซะหน่อยครับว่าผมไม่ชอบเล่น1-1เท่าไหร่ปกติเล่นแต่ใน rank ไง เกมนี้เราจะเปลี่ยนสไตล์การเล่น เหมือน ก่อนเกมนั้นนี้นะครับผมครั้งก่อนที่เกมนั้นที่ผมเล่นอ่ะผมเอา Execute มานะครับ เกมนี้ผมเอาหัวร้อนมานะครับ อ้าวเรียบร้อยอย่างนี้เดี๋ยวเวลาสวนปัน โอ้ยโดนเขาสวนละโดนเขาสวนละก็มาดิก็มาดิ ก็มาดิ โอ้ยไม่โดนอีกเรียบร้อยผมแตกปะเนี่ยโอ้โหเอาอีกแล้วเหรอ มันอะไรกันเนี่ยเกมนี้
Evil
สองเกมวะเนี่ย เกมนี้ผมแพ้อีกวะเนี่ย แพ้สองเกมเลยนะ เปิดเกมมานี่ก็โดนแล้วอะ
Life is a battle.
เขาเล่นเหมือนจะเล่นเป็นเซตเดิมนะเขาออกรองเท้าก่อน ทำให้ผมนี่ดูดเลือดยากเลยเนี่ย
I kill for a living.
อยากสู้อยู่นะแต่เกมนี้เขาน่าจะออกตัดเลือดต่อไปนะครับเห็นจากการออกไอเทมแล้ว ถ้าพลาดตั้งแต่ช่วงต้นเกมเนี่ยผมว่าผมน่าจะเสียเปรียบทั้งเกมเลยเนี่ยจนกว่าของจะเท่าๆกันนะ เขารู้ก็มาดิ ต้นเกมยังปั่นไม่แรงเลยเฮ้ยเกินไปเกินไปใจเย็นใจเย็น ก็มาดิ ก็มาดิก็มาดิโอ้โห skill 2ไม่โดนอีก ก็มาดิ เล่นมาล่ะเล่นมาล่ะมาดิมาดิ โอ้โหเรียบร้อย
Brains don't often use them.
สวน ผมสวน
What a shame.
ปั่นปั่นแต่อย่างนี้เกมนี้ยังไม่ค่อยกล้าเลยนะครับเพราะเดี๋ยวโดนสวนนี่จะยับเหมือนเกมก่อนหน้านี้เลย โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้จะเล่นอย่างเดียวเลยได้เปรียบแล้วจะเล่นอย่างเดียวเลยเราอะมาดิก็มาดิ โอ้โหเดี๋ยวเกินไปเจ้าขาป้อมเลย ถอยก่อนขอถอยก่อนตั้งหลักก่อน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Is a battle.
จะสวนนี่ก็สวนยากกันเนี่ยเพราะว่าต้นเกมผมเสียไปแล้วรอบหนึ่ง เอามาดิ โอ้โหได้เลือดอย่างนี้ผมสู้ไม่ได้นะเขาได้เลือดไปแล้ว แล้วแถมเขาได้ตัดเลือดด้วยนะผมยังไม่ได้ตัดเลือดเลยเนี่ย ขอดันป้อมคืนแล้วกัน สวนหนึ่งที่ปั่นไปหนึ่งรอบโอ้โห ไม่เข้าเลยเดี๋ยวใจเย็น โอ้ยแตกวะเนี่ย ผมโดนอีกแล้วเนี่ย
Get away from me!
หายไปไหนนะโอ้ว่าแล้วอยู่ในพวกว่าแล้วว่าแล้วว่าเดี๋ยว สวนผมสวน จังหวะนี้จะสวนโอ้โหไม่โดนเลย skill ปั่นไปหนึ่งรอบ โอ้โหจิ้มมีโดนอีก อย่างนี้ผมนั้นป้อมแตกได้นะ เรียบร้อยป้อมนี้แตกเรียบร้อยแล้ว ของน่าจะเท่าๆกันแล้วนะผมว่าน่าจะเล่นได้อยู่นะ ปั่นไปเริ่มอ้าวมาดิมาดิ skill พลาดแล้วเราเล่นได้เราเล่นได้โอ้โห ไม่สู้อีก เกมที่สองนี่ตึงอยู่เลยเนี่ย โอ้ยโอ้โหแรงเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบ มาดิ ขอกลับไปตั้งหลักก่อนขอกลับไปตั้งหลักก่อน เฮ้ยเอามาดิก็มาดิ ก็มาดิ เอา skill ไม่โดนเรียบร้อยสวนผมสวน มาดิ มาดิเอาไม่โดนอีกเรียบร้อยสวนอย่างนี้ผมสวนได้ เชิงขอเชิงก่อนอติจะมาแล้ว ตามไปหนึ่งที่เรียบร้อย แล้วล่ะตอนนี้คือนาทีที่เราจะต้องสวน จบเกมได้นะเนี่ย
Get away from me!
เฮ้ยจบน่าจบได้บ้างเนี่ย ตันแตกเขาเกิดแล้วโอ้โหไม่น่าจบได้อะ โอ้โหเดี๋ยวผมจะตายจะตายจะตายไอ้เย็นป้อมก็จะแตกผมก็จะตายอีก เฮ้ยโอ้โหเก็บเลือดไม่ได้อีก เขาไล่ตามมา
I
เนี่ยเขาเดี๋ยวเขาจะไล่มาแทงป้อมเลย เกินไปเปล่าใจเย็นนะ แค้นเลยมาเนี่ยจะเล่นเราอย่างเดียวเลย
Life is a battle.
เฮ้ย ว้าว จะสวนอยู่เนี่ยสวนไม่ได้มีสโล เอามาดิก็มาดิ มาดิเก็บเลือดโชว์ต่อหน้าเลย มาดิอ้าวอย่างนี้สวย
From me.
ปั่นเรียบร้อยจีจีจบเกมอย่างนี้ แล้วอย่างนี้ผมจบเกมเลยครับไม่สนแล้วไม่สนแล้ว เรียบร้อยจบเกมครับเรียบร้อย โอเคครับก็ใครที่สนใจแนวทางการเล่น Veres ฉบับบาร์บี้จูเนียร์นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่อง TikTok ไว้ให้นะครับก็เป็นช่องของ TikTok Barbie Junior นะครับก็ เป็นสไตล์การเล่นของ Barbie Junior ใครที่สนใจแนวทางการเล่นเนี่ยก็สามารถไปติดตามรับชมไว้กันได้นะครับ ก็สำหรับเกมนี้เนี่ยก็ถือว่าเจ้าๆกันไปนะครับก็ บาร์บี้จูเนียร์เขาชนะไปเกมหนึ่งส่วนผมเนี่ยก็ชนะไปเกมหนึ่งนะครับก็เกมแรกเนี่ยถ้าผมไม่โยนนะครับก็ถือว่าน่าจะชนะได้อยู่เพราะว่าผมออกสาย damage ล้วนนะครับ ก็คลิปหน้าถ้าอยากให้ผมหนึ่งหนึ่งกับตัวอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้กันได้นะครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับทุกคน
You and your wicked ways.